ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะหนึ่งในปัญหาที่พบของบรรดา SME ก็คือถูกโจมตีจากไซเบอร์นะคะความเสียหายเนี่ยต้องบอกเลยหลายล้านบาททีเดียว
ใช่ครับแล้วตอนนี้พูดถึงกันในระดับโลกเนี่ยก็เจอกันหนักมากๆเลยนะครับหลายคนก็บอกว่ามันเป็นเฉพาะเรื่องของบริษัทใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะฮะ
มีโอกาสโดนหมด
มีโอกาสโดนหมดเพราะฉะนั้นเราต้องรีบป้องกันนะครับ
ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะคะโดยเฉพาะภาคธุรกิจต่างๆนะคะเนื่องจากว่ามันมีผลสำรวจนะคะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมามันเพิ่งเกิดโควิดเมื่อปี 63 เองนะเขาบอกช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่า SME ไทยถูกโจมตีทางไซเบอร์สูงขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายต้องบอกจำนวนเงินสูงพอสมควรทีเดียวซึ่งทางผู้ประกอบการ SME Cisco ประเทศไทยนะคะมีการเปิดเผยถึงผลการศึกษาเกี่ยวกับ Cyber Security สำหรับ SME เขาบอกว่าไปดูข้อมูลไปดูตัวเลขกันเลยนะคะ SME ของไทยนะคะ65%นะคะถูกโจมตีทางไซเบอร์ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาค่ะ
ครับแล้วก็แบ่งเป็นการถูกโจมตีด้วยมัลแวร์นะฮะ91%อันนี้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะและถูกโจมตีด้วย phishing นะคะ77%ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยถ้าเราเห็นนะครับจริงๆมันมีความเสี่ยงอยู่อย่างหนึ่งคือหลายคนเนี่ยทำงานที่บ้านคือปกตินะครับถ้าเป็นบริษัทใหญ่หน่อยเนี่ยเขาจะมีคอมพิวเตอร์ของบริษัทเลย
แล้วมีระบบป้องกันของบริษัทถูกต้องข้อมูลเป็นความลับมันจะถูกบริษัทที่มันมีเขาเรียกมีชั้นในการป้องกัน
อันนั้นถูกต้องเลย แต่พอ กำแพง แต่พอเป็นบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กอาจจะไม่ได้ลงทุนตรงนี้มากมายนักพอเราเอาคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยนะเอามาใช้กดคลิกนั่นคลิกนี่เสร็จเลยนะฮะ
มาทำงานที่บ้าน อันนี้สำคัญ
ตรงนี้กลายเป็นความเสี่ยงนะครับ
ใช่ค่ะการถูกโจมตีทางไซเบอร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะในแวดวงธุรกิจนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการไทยด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเราต้องไปดูนะคะรูปแบบของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะเขาบอกมีตัวเลขนะคะ SME จำนวน47%นะคะถูกโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยได้รับความเสียหายทางธุรกิจเอาคิดเป็นมูลค่านะคะอยู่ที่ 500,000 เหรียญสหรัฐนะคะหรือคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ16ล้านบาทค่ะ
ดูเหมือนตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับแต่ถ้าเทียบกับรายได้โดยเฉพาะช่วงที่เจอกับวิกฤตโควิดเนี่ยหายไปขนาดนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนยกผ้าขาวได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะในขณะเดียวกันครับ28%ได้รับความเสียหายไป1ล้านดอลลาร์นะฮะคิดเป็นเงินบาทก็คือประมาณสัก33ล้านบาทนะครับ
ใช่ ถ้าไปดูไส้ในรายละเอียดนะคะข้อมูลในความเสียหายนะคะแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไรนะคะ76%นะคะเป็นการสูญเสียข้อมูลของลูกค้าค่ะเราจะได้ยินได้ข่าวกันบ่อยนะคะนี่เป็นประเด็นแรกๆที่เจอกันค่ะ
ซึ่งจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นด้วยนะครับส่วนถัดมา69%สูญเสียข้อมูลพนักงานครับ
และ65%นะคะเป็นการสูญเสียข้อมูลขององค์กรค่ะ
แล้วก็57%สูญเสียข้อมูลทางการเงินครับ
56% นะคะปรากฏว่าทำให้ธุรกิจต้องหยุดชะงักค่ะ
แล้วก็53%คือสูญเสียทรัพย์สินทางปัญญาครับ
และ49%นะคะเป็นการสูญเสียข้อมูลทางธุรกิจนั่นเองค่ะ
ครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า SME ไทยเกือบๆสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่มีการสำรวจนั้นถูกโจมตีทางไซเบอร์เขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าสาเหตุหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเป็นเพราะว่า เรื่องของ solution ด้าน Cyber Security อย่างแรกเลยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะไปตรวจจับนะครับหรือว่าป้องกันการโจมตีคือถ้าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาลงทุนพวก AI พวกปัญญาประดิษฐ์
ค่ะ
มันจะตรวจจับได้เลยนะคุณรัฐสมมติว่ามันมีเครือข่ายอยู่สักเป็นร้อยเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องที่1เครื่องที่2โดนแล้วเนี่ยมันจะส่งข้อมูลไปบอกเครื่องที่3จนถึงเครื่องที่100บอกเฮ้ยคุณต้องระวังแล้วนะหมายถึงคอมพิวเตอร์มันบอกกันเองอะ
ใช่เตือน เขามีระบบเตือนแต่พอเกิดปัญหาแบบนี้นะคะหลายๆองค์กรเขาก็เริ่มมีมาตรการในการเพิ่มกันขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าถือว่ามันเป็นผลกระทบที่สร้างความเสียหายนะคะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกเลยนะคะมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนะคะของบรรดา
ครับ
SME บ้านเราด้วยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าดัชนีความเชื่อมั่น SME ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแม้ว่าตอนนี้เราเริ่มมีข่าวดีนะคะเราเริ่มมีการผ่อนคลายแต่ละมาตรการนะคะโดยเฉพาะ1ตุลาคมที่ผ่านมาก็มีการผ่อนคลายเยอะขึ้นไปดูดัชนีความเชื่อมั่นนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะตอนนั้นอยู่ที่ระดับนะคะ 30.1 แต่ถ้ามาเดือนสิงหาคมดีขึ้นเลยนะอยู่ที่ระดับ 31.9 ค่ะ
โอ้แต่ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับคือมันดีขึ้นแหละแต่ว่าตัวมาตรฐานที่มองกันก็คือ50ตัวเลข50เพราะฉะนั้นยังอีกห่างไกลนะครับ
ดีขึ้น ค่ะ
แต่เขาก็สำรวจว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามองไปข้างหน้าล่ะดัชนีอีกสัก3เดือนมองที่เท่าไหร่อันนี้เริ่มเห็นสัญญาณบวกนะครับอยู่ที่ 45.2 เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 41.9 ครับ
ใช่ค่ะเพราะอะไรคะ3เดือนข้างหน้ามีความหวังเขาหวังว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยต่างๆมันเริ่มคลี่คลายนะคะมีการจับจ่ายใช้สอยมีการเปิดให้บริการอะไรกิจกรรมต่างๆมันก็น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ดูตัวเลขสิอีก3เดือนข้างหน้ามันก็ยังไม่ทะลุ50ตามเกณฑ์มาตรฐานนะ
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าตัวเลขยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ
ถูกต้องนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูแต่ละพื้นที่ความเชื่อมั่นก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับทางฝั่งของกรุงเทพและปริมณฑลมาดูกันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างปัจจุบันครับ 30.7 เดือนที่แล้วนะ 26.6 อยู่เลยนะครับอันนี้เริ่มขยับขึ้นมาแล้วครับ
ในขณะเดียวกันนะคะดัชนีความเชื่อมั่นในพื้นที่ภาคกลางนะคะปัจจุบันอยู่ที่ 29.4 นะคะถ้าเทียบกับเดือนก่อนนะคะ 28.7 ก็มีจากหลายสาเหตุนะคะเขาบอกภาพรวมของธุรกิจอาจจะดีขึ้นจากภาคการผลิตภาคการขนส่งนะคะแต่บางพื้นที่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะคะที่ยังให้ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้เต็มที่ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของภาคตะวันออกดีขึ้นแต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเดือนที่แล้วที่สำรวจอยู่ที่ 30.6 ตอนนี้ 30.7 เหตุผลที่สำคัญถึงแม้ว่าในเรื่องของการทำธุรกิจน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าโควิด -19 ก็ยังคงอยู่แล้วก็เจอเรื่องของน้ำท่วมด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามว่าจะคลี่คลายเมื่อไหร่ครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือนะคะดัชนีความเชื่อมั่นนะคะอยู่ที่ 28.2 นะปัจจุบันนะคะถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้า 27.4 ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะมาจากหลายๆปัจจัยด้วยเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ธุรกิจคำสั่งซื้อต่างๆมันก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะ
ส่วนทางฝั่งของภาคใต้ถ้าดูโดยภาพรวมนะฮะตัวเลขสูงที่สุดครับ 36.8 อันนี้คือในปัจจุบันเดือนที่แล้ว 35.9 เหตุผลที่ตัวเลขสูงกว่าภาคอื่นๆส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะภาคการท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับก็ถือว่ายังถึงแม้ว่าอาจจะพลาดเป้าไปบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้กิจกรรมเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นมาในขณะเดียวกันสินค้าเกษตรหลายตัวก็เพิ่มสูงมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมีผลต่อความเชื่อมั่นครับ
ในทิศทางเดียวกันกับดัชนีความเชื่อมั่นในพื้นที่ภาคอีสานนะคะปัจจุบันอยู่ที่ 34.5 นะคะเทียบกับเดือนก่อนหน้านะคะ 33.4 นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะการอุปโภคการบริโภคการขายของอะไรต่างๆมันกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นก็เป็นปัจจัยหนุนส่งเสริมทำให้ปัจจุบันตัวเลขมันดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ Business Watch นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กด ไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อจะไม่พลาดการรับชมรายการสดๆ แล้วก็คลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ